จากขวาจากขวาผีขวา
ลงมาเรื่อยๆหาแล้วด้วย
ก็ยิงเลย เฮ้ย อ้าว กา
ปืนกันไม่ได้ใช่ไหมพวกนั้น
ซ้ายเจ็ดซ้าย เพื่อนอยู่ สวย ได้ไป เออ เก่ง เอ้ย ไปเลย จอกว่ะเจ็ดไปเพื่อน
อืม นี่อยู่ข้างบน ตัวสองตัวกำลังวิ่งมาอีกสองตัว
That was the last one.
มันมีแค่สองมันมีแค่สอง
Enemy down.
จบแล้ว
นี่หว่า นี่
Enemy down.
นี่ หลังมาหลังมาหลังมาเจ็ดเจ็ดหลังมา
ทีสุดท้ายแล้ว รู้ว่าช้าแต่คนเดียวไง
ขึ้นมาอีกกูจะตายอีกไหม
ไม่เจ็บหมด โอ้ยเพื่อนหมด
Reloading. Down to another.
ทิปขึ้นไปหนึ่งคนเจ็ด
พี่ยิงหนี ไป
เฮ้ย
เจ็ดแล้ว
ไม่รู้ปั๊มป่ะ ใต้บ้าน
เวทลบ
Enemy down.
ปั๊มขวาขวา
จี
คนมีกอดทองอุ้ย
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอทำไมอ่ะ เอ๊ะเนี่ย
Enemy down.
มันยิงไม่ได้เพราะซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
มันก็ต้องซ้ายขวาป่าวะ
Reloading. I downed an enemy.
ที่ใหม่อะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตีใหม่เหรอ เจ็ดซ้ายเจ็ด
แตก
โล โล
Reloading. Full squad.
ขาดขอบม่วงชั้นสอง
สองเหรอ
ใช่ใช่ ขอแตก ขาดเจ็บสุดนะ ขอแตกข้างหน้า
เป็นของม่วง
เวทก่อแตก
เจ็บไม่มีเกาะว่ะอยากช่วยจังเลย
ตัวยากตรงเอเนจี
Downed another.
ตอบแบบ
Recharging my shield.
หมด ประธานโลประธานโล
Enemy down.
พอแตกแล้วนะ
ต่อยแม่ง
อุ้ย
ต่อย
อุ้ย
ต่อย
Another enemy down.
ตัวมัน
โอ้ย
เจอเวทพอดีเลย
เอ้ย นึกว่าหมดแล้ว
Need to recharge my shield.
ทานเทนก่อนก็ได้เจ็ด ยังไม่ขึ้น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  มันปั๊มอยู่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  เอ้ย
We're inside.
เอ้ย
Another down.
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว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 ล้างล้างปาที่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  ตายตายตาย
ผมปีนไปเพื่อการนี้เลยครับ
ตายตายเจ็บจะตายหมด